ชาวเน็ตถกสาเหตุ ละครดังสุดอาภัพ ถ่ายจบแต่ไม่ได้ออนแอร์ ถือเป็นผลงานละครอีกเรื่องที่ถ่ายทำแล้วและปิดกล้องไปแล้ว แต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ออกอากาศ สำหรับน้ำผึ้งขม ละครรีเมคเรื่องดังของช่องสาม ที่ได้พระเอกหล่อขั้นเทพ โดม ปกรณ์ ลัม ประกบคู่ ยิหวา ปรีดากานต์ จนล่าสุดทางชาวเน็ตเว็บดังได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์และถกหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรทำไมน้ำผึ้งขมถึงยังไม่ได้คิวออนแอร์ และบอกว่าหากไม่ได้ออนแอร์ทางทีวีจริงๆ ก็ควรนำออกมาออกอากาศในแพลตฟอร์มอื่นๆ เพราะก็มีหลายคนที่อยากดูอยู่ คอมเมนต์จากชาวเน็ตยังคิดว่าอาจจะตีความหมายให้เข้ากับยุคสมัย ถ้าไม่ออกอากาศก็อยากดูผ่านแพลตฟอร์มช่องไปเลย ละครดองเยอะมากแต่ไม่ชัดเจนว่าจะได้ดูไหม อยากได้ความชัดเจนมากจากช่อง